ปฏิบัติในทางใจกลางเนี่ย กินอะไรก็ได้เนื้อสัตว์เป็นปลาเป็นอะไรเงี้ยเพราะว่า ในสมัยนั้น ในคำทูลขอของพระเทวทัตขอว่าขอให้ ภิกษุเนี่ยนะงดฉันปลาฉันเนื้อฉันไก่ตลอดชีวิตฉันเนื้อสัตว์เนี่ยตลอดชีวิตอะไรเงี้ย พระพุทธเจ้าบอกไม่ได้หรอกนะครับศาสนาตัว อีกยาว ใครอยากกิน เพราะว่าเราจะต้องพิจารณาว่าหนึ่งเราไม่ได้ เป็นพยานในการฆ่า เราเป็นไม่ไม่ไม่เป็นพยานในการเห็น เหมือนเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์น่ะเราไม่ได้เป็นคนฝ่ายชี้บอกว่าบ้านเขากินอะไรเรากินนั่น
อืม
เพราะมันจึงมีหน้าที่ของคนที่หากินเหมือนคนที่คิดแบบว่า กินเพื่อดำรงชีพหากินเลย ก็ฝ่ายหนึ่งที่ ที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยแค่สองฝั่ง ฝั่งที่ฝ่ายที่ ไม่ขาเลยเรากินผักอย่างเดียว
อืม
ถ้าขายที่ขาเราก็บอกว่าเพื่อดำรงชีพ เนี่ยแต่ถ้าทั้งฝั่งสองฝ่ายเนี่ยถ้าเขาเกิดมีศรัทธาในศาสนาทั้งคู่เขาก็เอามารวมกัน อ่าโดยที่เราไม่ได้ไปชี้บอกว่า
อืม
คุณจะต้องเอาแบบนั้นนี่มานะเราไม่ได้ไปเห็นไม่ต้องไป ซ้ายไปขวาไม่ต้องไปหน้าไปหลังเนี่ยเขาเรียกว่าสร้างสายกลางที่บอกว่า
อืม
เฉพาะนาคำเฉพาะนาคำเฉพาะนาคืออะไรตรงนาเรานะ ที่เรามันไม่เป็นโรคเป็นภัยไม่ตายเขาเลยของที่การผิดเลยร่างกาย มันได้รับพลังงานแค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษกว่านั้น ต่อให้คุณไม่กินภัตตาคารก็เหมือนกัน
ใช่
หมูหันก็ให้พลังงานเหมือนกันที่กินหูฉลามก็ให้พลังงานเหมือนกันแต่ถ้ามันเป็นโทษเดี๋ยวอาหารที่เป็นพิษเป็นอะไรแสลงโรคอันเนี้ย
อืม
อันนี้มันไม่ได้ให้พลังงานเนี่ยมันให้โทษเนี่ย
อืม
เราก็ต้องรู้ไงว่า อันนี้กินได้ไหม อาหารชนิดนี้เรากินเราคิดไหมอย่างเป็นคนแพ้กุ้งป่วยเลยบางคนเป็นผื่นคันเป็นอะไรเงี้ย เนี่ยนี่คือเหตุผล เหตุกับผลเนี่ยมันคู่กันเหตุก็คือ การเลือกอาหาร ที่จะมาใส่ท้อง ผลก็คือ อิ่ม
กินแค่อิ่ม
แค่แค่พลังงานให้ร่างกายอยู่ได้
เออ เออ
เยอะนั้นเราก็ขายเราเราก็เจ้าว่าหากินมามันเวลามันตั้งสามเวลานะกดสี่เวลาหาเวลาหกคนกิน
ทั้งวัน
สี่เวลาหาเวลาติดทุกที่อยากกินเนี่ยกินบ่ไหมเพราะฉะนั้นการคิดคำนึงมันไม่มีไงเหมือนดีจะไปคิดคำนึง อ่ามันไม่ใช่จะเป็นอะไรมากมาย การอยู่ตรงกลางคือสิ่งเนี่ย คือเราไม่ยุ่งอยู่แล้วคนที่เขามีอาชีพ หาปลาขาย จะไม่ยุ่งอยู่แล้วใครเขาหามาขายเราจะได้ซื้อ พอเราไม่ได้ไปขายเนี่ยมันเป็นอาชีพของเขาเออ
ลุงน่ะเขามีอาชีพขายไก่ฆ่าไก่อยู่แล้ว
อืม อืม
ทีนี้ถ้าทำ
ถ้าทำ
เก็บไว้ให้ด้วยนะสองตัว แต่ในใจน่ะ เฮ้ย เราไปเจาะจงนะ
ใช่ไหมเออใช่
อืม
เออ <chuckles> ใช่ไหมคะ
ใช่นั่นแหละกรรม
นอกจากว่า
แต่ แต่เขาทำอยู่แล้วนะ <chuckles>
นอกจากว่าเขา
ถึงเขาจะทำอยู่แล้วเขาไม่เขาเขาน่ะทำอยู่เป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วแต่ว่าเราเราเนี่ยอยู่แล้วว่าเขาทำเสร็จเมื่อไร ด้วยความที่รู้จักกัน
อ่ะ
รู้จักไหมว่าเขาทำเสร็จเวลากี่โมงประมาณ
ทราบค่ะ
อ่า จะต้องไป ตกไปสั่งเขานี่ก็เดินไปผลักเดินตกไป
เออเราเดิน
นั่นแหละคือมโนกรรมการสั่งขาการขาการอะไรมันเหมือนกัน
อืม
ก็จะรู้สึกทุกครั้งเลยนะ
มันจะ มันจะรู้สึกแค่ทันทีเลยเห็นไหมเราเพราะว่าเพราะว่า
ใช่ค่ะ จะรู้สึกในใจทุกครั้งเลย
เพราะไอ้ที่มันรู้สึกเพราะอะไร มโนกรรมนะ
ค่ะมโนคิด
มโนกรรมเกิดขึ้นเนี่ยรู้สึกแล้วไปสั่งขาเฉยๆนะสั่งว่าสองตัวนะเราไม่สบายใจ
ค่ะ
อ้าว คุณลองช่วยกันตอบสามคนคนใครจะมีคำตอบในใจ
ว่าไงคะ
ว่ามันหมายถึงอะไร
มโนเหรอคะ
ไม่ให้ช่วยกันเฉลยทำทำได้ดิว่าที่ว่ารู้สึกแบบ พอไปสั่งแล้ว ไม่สบายใจนี่คืออะไรครับ
มันยึด ไปยึดว่าตัวเองเป็นคนสั่ง
แต่ว่าอะไรต่ออีกครับ
ไปยึดแล้วมโนอยากด้วยนะ ใช่ไหมคะ
เอาลองเอาลองว่าเอาแล้วตอบให้ชื่นใจหน่อยครับ เอาผู้ผัวลองตอบดู
ก็ มโนอยากกินเขาแล้วนะ
รู้สึกยังไงอารมณ์มันรู้สึกยังไงเราถามเอาก่อน
มัน <chuckles> รู้สึกมันไม่สบายใจอ่ะพระอาจารย์ แต่ไม่ ไม่รู้ รู้แต่ว่า เอ๊ะ ก็ยังสงสัยอยู่นั่นแหละค่ะ
นั่นแหละ
มันเหมือนผิดศีลไง
เราเราที่นี่ยังไงต่อเอาลองว่า
รู้ รู้สึกว่าตัวเองจะผิดศีล
อืม
อืม
อ่านี่อันนี้ข้อหนึ่งละอ่ะ
แล้วมันยึดไงยึดว่า
ค่ะ
อ่า
ตัวเองจะผิด
อ่า อันเนี้ยถูกละถูกข้อ
อุปทานไหมอาจารย์
ข้อข้อหนึ่งละ อ่ามีอะไรต่ออีกไหมเอาลองลองว่าดู
อุปทาน
เนี่ยแหละปะ ก็รู้ว่ารูปคำศีลก็เหมือนเคยถามพระอาจารย์เรื่องดื่มนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
ก็
เขาเรียกว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าถูกท
ไม่เป็นอัตโนมัติค่ะ แต่
ำ ลูกทรัพย์สินก็คือยังไม่สามารถละ การยึดถือใช่เนี่ยแต่ยังถ้าทุกคนยังมีความคิดอย่างนี้อยู่ยังไม่ถึงพระโสดาบันไม่ยึดจริงๆมันจะเจอสภาวะตัวรู้ชัดเจนมันจะตกกระแส อันนี้บอกให้ฟังอธิบายให้ฟังนะ
ค่ะ
อย่าลืมนะพระโสดาบันนี่ละละ สักทิฏฐิในสามข้อหนึ่งสักกายทิฏฐิความเป็นความเป็นเหตุ ความไม่ใช่ตัวตนร่างกายไม่ใช่ตัวตน
ค่ะค่ะไม่ยึด
อ่ามายึด
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งอย่างอย่างอย่างหนึ่งนะเฉพาะร่างกายเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
เออ สอง วิจิกิจฉาความสงสัย
เออลังเล
สงสัยเนี่ยให้สงสัยในพระพุทธธรรมพระสงฆ์เลย
ค่ะ
ให้สงสัยสิ่งเนี่ยอย่างนี้ยังลังเลสงสัย
ค่ะ
ค่ะให้
สาม ศิลปตะปามาส ยังหลุดคำศีลอยู่คำว่าหลุดคำศีลเนี่ยเหมือนเหมือนกันเลยก็กูรักษาศีล
อ่า
ยังเป็นตัวกูของกูในการรักษาศีลห้าอยู่
ค่ะ ค่ะ
ศีลห้าข้อนี่กูกำลังถือศีลอยู่เนี่ย
ค่ะ
พออะไรมาคิดคิดหนึ่งก็เนี่ยฉันถึงพยายามพูดอธิบายเลยถ้าท่านรักษาศีลเราเป็นทุกข์แสดงว่าท่านยังยึดศีลอยู่
อืม ที่ศีลอยู่
ท่านยังไม่เข้าใจบริบทของศีลเลย
ค่ะ
จะเป็นชาวนาคุณก็ต้องทำนาด้วย ความ บริสุทธิ์ด้วย อย่างที่ฉันทำแต่ก่อนไง ฉันทำแต่ก่อนฉันข้อให้ข้อเท้าฉันเนี่ยยาไปให้เป็นขากูนะ
เออ เขาเรียก
ว่าข้อเท้าฉันนี่ให้ยาไปขา ฉันขับมอเตอร์ไซค์ไปฉันไปจริงแต่ฉันไม่ได้ไปเทใส่ต้นไม้ไม่ทำเลย
โยนทิ้ง อ่าค่ะ ค่ะ
หูหอยก็ไม่ทำยาก็ไม่ฉีด
แล้วเราก็ไม่ขาย ค่ะ
คือปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติ
แล้วถ้าเป็นมดเป็นอะไรที่มันไปขึ้นต้นผักต้นอะไรเราเราเราสามารถไล่มันเนี่ยที่เราไม่ได้เจตนาฆ่าล่ะ
ถ้าเราวางได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะมโนหรืออะไรสักอย่างนะ
ค่ะ
คือมันวางมันวางความ รู้สึกว่ายึดถือในสิ่งนั้นๆยึดถือผลผลิตยึดถือ
อ๋อที่ว่าผลผลิตเราเราต้องกิน
ใช่มันมันมันทุกอย่างอ่ะมันยึดถือผลผลิตเลยมันให้มันเป็นไปตามกลไกของมัน
อาหารเรา อ่า อ่า
เขาแล้วต้องมี
อ่า
มันต้องมีเรื่องกิน
อ่า
ทุกอย่างมันต้องมีต้องบ้านต้องมีต้องถึงเวลามันพังมันเทมันอะไรมันต้องมันต้องมันต้องจับเสร็จต้องมีอย่างนั้นแหละเงินทองของของมันต้องมี
อืม
แต่ว่าให้ทำอยู่ในกติกาของ ของศีลของธรรมเป็นการพิจารณามันเป็นการทดสอบว่าแกจะเข้าใจ
เราก็ เออ ใช่ ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ทดสอบศีลทดสอบธรรมนะที่บอกให้เออ
เออ เออ
พวกเนี้ยมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องนะไอ้เนี่ย ถ้าตามไหนแกยังไม่เข้าใจ การยึดถือศีลก่อนเนี่ย ก็แกก็ไม่มีทางที่เข้าใจการปล่อยวางศีลเนี่ยคือกัน เขาถึงให้การมาบวชอย่างน้อยเนี่ยการมาบวชเนี่ย ก็ไม่ต้องไปทำมาหากินเองอย่างน้อยก็ตะพายบาตรพอไปหากินเนี่ย
แกบอก แกบอกว่าบอกว่าเราไม่ยึดอ่ะเราทำไปแล้วเราไม่ยึด
อืมต่างกันนะที่จะไปหาว่าเราไม่ยึดสักอย่างคำว่าไม่ยึดเนี่ยคุณต้องรู้เขาไปถึงสังขารของคุณถึงจะไม่ยึดไม่ได้ถึงยึดได้
เบียดเบียนเออ
เออวิถีที่ไม่เบียดเบียนที่เป็นรักษาศีลห้าข้อเนี่ยนะ
ค่ะ
คือห้าข้อเนี่ยถ้าเราพิจารณาไปแล้วเนี่ยมันจะหายไปเองมันมันที่
ค่ะ
ที่หลุยบอกเขาเขาไม่ฉีดยาไปจากบ้านได้ช่วยเลยแต่ของที่ยังไม่ขาดเลยนะเอ้าจะไปเอาอะไรมากมายจะกินเหล้าเฉยนะคมนะ
อ่า อ่าค่ะ
ไปถามที่ส่วนหน้าสองสองข้างกันน่ะจะไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะที่บอกไง
เออ
เออ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ยาฆ่าแมลงมันฉีดต้นไม้
อะไรนะ
ฉีดต้นไม้
มันก็ตาย
ก็ตายหมดทุกอย่าง
ตายมาทุกอย่างเลยนี่ไงเรื่องการคิดนะ
ตายไงก็ทั้งเขา ไม่ใช่มันเป็นยาฆ่าใบพืชใบกว้าง
โอ้ย แกจะถึงขนาดนั้นแกจะต้องเขาไปรู้สังขารตั้งแต่ ปัญญาการถึงขนาดนู้นแกจะถึงจะวางได้ว่า พูดได้ ที่เขาไม่ปั๊บอะไรพวกนี้นะบู๊พระอริยเจ้าชั้นสูงก็ถึงได้ปั๊บไม่มีบาปมีกรรมนู่น เออ แต่กรณีเนี่ยคือมันปั๊บในตัวของมันเองอยู่แล้ว เอออย่างน้อยต้องเข้าเขตพระโสดาบัน ที่จะทำลายตัวนี้ได้ เท่านั้น ถ้าจะถามว่ามันมันพิษมากมันมันมันสามารถเริ่มได้นะเพราะเราไม่ได้ไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ก็ไม่ได้ไปฆ่าให้ตาย
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเราไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ตายอะไรกันเนี่ย ที่ก็หามพ่อฆ่าแม่
แต่ของยุ้ยข้างในมันมันมันขาดหมดเลยนะ
<laughs>
จริงๆที่ยุ้ยเห็นอะ
เออ
ช่วงเนี่ยประมาณสักเดือนนึงคือมัน
อ่า
ขาดทุกอย่างในใจนะ
อืม
ไม่ถูกใจในข้างในคิดแล้ว
อืม
ขาดทุกอย่าง
มโนกรรมนะ
มโน
การกรรม กรรมมา แต่มันเกิดพอมันเกิดปั๊บเนี่ย เนี่ย ไอ้ตัวอกุศลเนี่ยมันยังไม่เบาเนี่ยคือหยาบนะ
อืม
มันที่มันเห็นชัดเจนนี่อันนี้หยาบมากเลยนะ ถามว่าฉันเกิดไหมไม่เกิดนะ ไม่มีนะที่ฉันคิดแต่ก่อนละฉันยอมรับที่ฉันมีรอย ก่อนเนี่ยอาจารย์โลเป็นคนนะ คือด่าอาจารย์โลเลยนะ ท่านได้เลยไอ้ที่ฉันต้องขอขมาท่านให้เพราะว่าสอนสวดมนต์ก่อนอะไร เนี่ยเพราะนั้นพอถึงนั่นอาจารย์น้องก็เห็น แค่กับเราหมุนฟัง นึกด่าท่านเลยท่านเป็นพ่อจะให้ท่านเวลาท่านพาบิณฑบาตเหตุพอเราเช้าขึ้นมาเด็กออกตบตบตบแล้ว ก็ด่าท่าน
ลึกใช่ไหมคะ
เลิกด่าด่าออกโวยวายพ่อแต่จะไปด่า ที่ที่เราบ้างอะ เพราะฉะนั้นอย่าไปอะไรมากมาย อาจิตเราเนี่ยมันเป็นตัวหยาบไง
ค่ะ
ตัวหยาบที่ที่พากันยังยังขามเนี่ยแต่ที่
แต่มันมันต้องให้เห็นก่อน
ค่ะ
อืมมันไม่อันนี้กิเลสอย่างหยาบที่ยังยังตัดไปก่อน ตัวอกุศลมาก อกุศลน้อยหมายความว่าไงเอาว่าอกุศลมันมากขึ้นแสดงว่ากุศลมันน้อยลง อกุศลมันอกุศลจิตมันมากขึ้นแสดงว่ากุศลเราน้อย ถ้าอกุศลเรามากอกุศลมันจะลดลดน้อยลง
เราก็ทำความกุศลให้มาก
ใช่กุศลมากคำว่ากุศลนี่ก็เหมือนทำด้วยกายวาจาใจ
ค่ะ
ทำอะไร มันมีหยาบ
ค่ะ
มีกลาง
กลาง
มีละเอียด
ละเอียด
มันมาจากอะไรหรอมันมาคำว่ากุศลให้มากเนี่ยเพียรทำกุศลให้มากมันมาจากการนั่งพิจารณาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแค่ที่ไปเที่ยว ไปวิ่งทำบุญตรงนั้นทำบุญตรงนั้นแล้วไปให้ทานตรงนั้นมันไม่ใช่มันเลยแล้ว
ค่ะ
มันเลยจากการให้ทานแค่นั้นเนี่ย
มันลง
ไม่ใช่ว่าเลยแบบไม่ใช่ว่าไม่ทำเลยนะถ้าขาไม่ตายได้ทีไง อันเนี้ยคือของหยาบนะ
มันมันจะขึ้นมาเอง
ของหยาบเนี่ย จะบอกให้ของหยาบกับของละเอียดมีความแตกต่างกันอันนี้อกุศลมันจะน้อยลง อันเนี้ย แต่ถ้าวันนี้อกุศลมันมากขึ้นแสดงว่า กุศลกุศลเราเนี่ยมันน้อยลงเราไม่ได้รักษามาตรฐาน
กุศลลด
อืม มาตรฐานจริงมันเริ่มต่ำ
ใช่ โยงเข้าข้างตัวเอง
ใช่เพราะว่าการทำตอน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแค่นี้ฉันเราฉันหมายกุศลแบบเนี้ยทำไมต้องอย่างนี้ต้องไปวิ่งทำของวัดต้องไปทำบุญนี่มันยังไม่ใช่
อืม
การกุศลกุศลเนี่ยมันทำการการบำเพ็ญเพียรทางคิด
ค่ะ
อ่าให้คิดดีทำดี
ค่ะ
เออ แค่นั้นก็โอเคแล้วแบบนี้มันจะไปสู่อกุศลมันจะน้อย ความเจ็บเจ็บมันน้อยลงเออ
ใช่ค่ะ
อารมณ์จริงแหละ
มันน้อยลงพอน้อยลงปั๊บกุศลมันก็เกิดมากขึ้น เห็นเพราะอะไรสาเหตุก็คือมันมาจากการกระทบทั้ง เนี่ยกระทบแล้ว ไม่ได้คิดต่อไม่ได้ไปนั่งพิจารณาไม่ได้ไปคิดนั่ง รู้จิตเจ้าของรู้อารมณ์ตัวเองไม่ได้ไปนั่งทำตัวแบบนั้น
ค่ะ
ใช่ไหม
ใน
ค่ะ
มันหรือมันไม่มีเวลาไปทำก็ไม่รู้นะนี่นะเอาเกียร์ดังคนลองยกตัวอย่างคำว่าปัญญาหรือฟัง
อะไร
เหรอคะ
ความคิดที่เรียกว่าปัญญาเนี่ยคิดเราเราแบบไหนลองอธิบายคำว่าปัญญาเนี่ย ประมาณนี้ยังไง ศีลนะทีนี้เอาศีลอ่าศีลศีลเราขอลองมาอีกศีลอ่าเดี๋ยวลองความหมายคำว่าศีลมาให้ฟังดู
ศีลคือปกติ
สามอย่างเนี่ยศีลสมาธิปัญญา
ศีลคือปกติค่ะ
หล่ออะไรปกติ
จิตปกติ
หล่ออะไรอีก
ใจปกติ
หล่ออะไรอีก
กายปกติ กายก็ไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ไปใครค่ะค่ะ
แล้วก็อะไรอีก
วาจาปกติ
ทุกอย่าง
ค่ะ
กายวาจาใจ
รู้
ปัญญาในทางธรรมคือคิดอะไรก็ได้ที่มันอยู่ในสภาวะทางธรรมะเนี่ย เกิดแก่เจ็บตายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ย นี่เรียกปัญญาในทางธรรมแต่ว่า ปัญญาเนี่ย จากสมาธิเดียวเนี่ยไม่ต้องไปแบกความหมายอะไรอย่างแต่ก็คือจิตหนึ่งดวงนี่แหละ ที่มันแน่วแน่เที่ยงตรงเราคิดได้ที่ว่าอ๋อเข้าใจแล้ว นั่นคือปัญญา
ค่ะ
สตินะแปลว่าความระลึกได้ สัมปชัญญะ ว่า พูดง่ายๆว่าเวลาปัญญาเกิดที่ สติสามารถ ตลอดมันจะกำหนดรู้ไป
ว่าเราทำอะไรอยู่
ใช่มันจะกำหนดรู้ไปตลอดเดี๋ยวรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้
เราผิดหรือเราถูก
มันจะรู้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าสติสัมปชัญญะจนแก่กล้าเขาเรียกจริงซีแก่กล้าฟังนะ สมาธิ ความแน่วแน่ตั้งมั่นของจิตจริง เออ คำว่าตั้งมั่นแน่วแน่ของจิตก็จริงแต่ทีเนี้ย
อาจจะเยอะนะ
มันจะบวกกับปัญญา
อืม
ทีนี้ปัญญาในทางธรรมกับปัญญาในทางโลกมันมีสองอย่าง ปัญญาในทางโลกก็เหมือนอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ ก็คิดอะไรแล้วคนปกติที่เขาคิดกัน
ค่ะ เข้าใจ
เออ
แต่ปัญญาทำทำยาก
ปัญญาทางธรรมก็คือเราคิดเกิดแก่เจ็บตายกินแล้วนั่งคิดเนี่ยนะ
อ่า
นั่งคิดด้วยความแน่วแน่ไม่หวั่นไหวเนี่ยคือสมาธิ
เอาเรามา
ตัวที่ไม่หวั่นไหวน่ะคือสมาธิ
อืม
ตัวที่ที่จะนั่งคิดอะไรได้คิดอะไรออกน่ะคือปัญญา แต่ว่าคิดด้วยความสงบนิ่งมันแน่วแน่มันดิ่งลงไปเนี่ยเปิดกว้างเรียกว่าปัญญา คิดด้วยความอารมณ์เป็นหนึ่งเดียวนะ สมาธิกับปัญญาปัญญามันก็คือความคิดนี่แหละแต่มันความคิดที่เฉียบแหลมเฉียบคมที่มันคิดอะไรที่มันเหนือจากชาวบ้านเขาคิดกัน
เราไหลตามโลกไง
ถ้าชาวบ้านเขาคิดกันแบบไหน
ค่ะเราตามเขา
ถ้าชาวบ้านเขาคิดด่าเขาดันด่าเขานี่ คิดขาเขาในหลายคิดประทุษร้ายความคิดแบบชาวบ้านคิดแบบนั้น หรือว่าจะคิดอะไรก็ช่างจะคิดได้แค่คิดแบบชาวบ้าน แต่ถ้าคิดแบบธรรมะก็คือคิดเกิดแก่เจ็บตายคิดว่ามันเกิดมาแล้วเป็นทุกข์เกิดไม่สบาย นั่นแหละคือความคิดที่เป็นปัญญาแล้วมันคิดออก
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า สมาธิเนี่ยคือตัวบังคับปัญญาให้แน่วแน่ให้ความคิดอันนี้มัน
เป็นหนึ่ง
ตรงไปเป็นหนึ่งแค่นี้แหละ สมาธิก็คือความแน่วแน่จิตความตรงเป๊ะเนี่ย มันไม่ได้ไปซ้ายไปขวา
เออ
คือไม่เพราะไม่ใช่ว่านั่งอยู่ดีเอ้ากำลังคิดเรื่องธรรมะเอาไปอีกแล้วไปซ้ายไปขวาเขาคิดปัญหาคนนั้นคนนี้
ไปแล้ว พระ
อันนั้นแต่ฟุ้งซ่านตัวนั้นน่ะไม่ใช่สมาธิเด็ด
พระอาจารย์ตอนนิ่งตอนนั่งมันก็นิ่งแต่ว่าเวลาในชีวิตประจำวัน
ไอ้ที่แกว่ามันนิ่งมันนิ่งมันนิ่งน่ะ
มันนิ่งยังไง
มันไม่ใช่สมาธิ
อ่า
สมาธิน่ะมันคือความคิด ความมันเป็นความแน่วแน่ ว่าไม่ได้นะ ที่ความคิด ความคิดที่เขาเรียกว่าความดำริชอบอ่ะ คือดำริเรื่องร่างกายจิตใจเจ้าของเนี่ย มันนึกคิดเรื่องกายเรื่องใจเจ้าของคือคิดให้มันเห็นเป็นอนัตตาให้มันวางจากตัวตนเห็นไหม นั่นแหละเขาเรียกว่าปัญญา ปัญญาก็คือจิตดวงหนึ่งที่อบรมแล้ว ที่มาจากคนเนี่ย ที่มันมาจากการให้การให้ทานการรักษาศีลการฝึกภาวนาเนี่ย จึงเป็นของปัญญามันเป็นปัจจัยสิ่งต่อกันไง เห็นไหม มันเป็นเหตุปัจจัยให้ จิตดวงเนี่ยเกิดความสงบแล้วก็แน่วแน่นิ่ง เด็ดเดี่ยว จนกระทั่งเกิดเป็นฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ มันพาจิตดวงเนี่ยไปอยู่กับสภาวะที่มันเฉยเฉย ฮะที่มันไปไปปันไหวไปซ้ายแล้วไปขวาไปตกข้างทางแล้วไปตก เวลามันคิดเรื่องธรรมะมันก็จะคิดเรื่องธรรมะอย่างเดียว มันจะไม่ไปคิดถึงอันนั้นคิดถึงอันนี้ เออมันจะคิดถูกสภาวะให้เป็นธรรมะหมดวนเวียนอยู่กับการเกิดแก่เจ็บตายแล้วเข้าใจโลก เข้าใจทั้งโลกภายนอกโลกภายในเนี่ย
มันอยู่อันเดียวกัน
เออ
ค่าใจ
แต่เขาเรียกว่าปัญญาให้ปัญญาในทางธรรมแต่ปัญญาในทางโลกคืออัจฉริยะไอ้เด็กคนนี้มันอัจฉริยะนะมันคิดนู่นคิดนี่ได้เหนือกว่าชาวบ้านทั่วไปที่เขาคิดได้นะก็เรียกปัญญาในทางโลก
อ่า